กดไลค์กดซับสไคร capacity, ah. b ์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ช่องบุกป้อมชาแนลนะครับ It's a beautiful day, my beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me. การตาบืกคือ,คอตาเราควนตรงนี้ออกตาให้มันจำๆจเลยตัดเลยเห็นบ่อืมเอากระวางเสร็ปักเลยแตไปเรื่อยๆพี่น้องทำสุดหล่อ ัดไปเรื่อยๆแล้วก็าใช้ป้าย